สวัสดีครับพี่บีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่บีธีรพงศ์นะครับ อ่า ไม่ทราบพี่บีมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้กับชาว The Shock เราได้ฟังกันบ้างครับ
มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาค่อนข้างนานแล้วก็ประมาณสัก เกือบเกือบจะยี่สิบปีก็ว่าได้
นานเหมือนกันนะครับ
ตอนนั้นไปถ่ายภาพนิ่งให้กับท่านทิพย์นะฮะที่ เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็มันเป็น หนังหนังลง คราวนี้ ก็ขอกับหม่อมเจ้าทิพยฉัตรเนี่ยท่านทิพย์เนี่ยบอกว่าผมจะขอแยกไม่นอนที่กับกองถ่ายที่โรงแรม ก็ช่วยบุ๊กที่อื่นให้ผมหน่อยเพราะไม่ไม่ไม่อยากจะแบบจอแจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกได้เดี๋ยวก็จะบุ๊กโรงแรมรถไฟให้แล้วไปถึงก็ไปเช็คอินบอกว่ากองถ่ายชื่อนี้ท่านี้
ครับ
ก็ เดินทางออกจากกรุงเทพ ตอนนั้นก็ไปถึงเชียงใหม่ประมาณสักตีสาม ไปเช็คอินโรงแรมรถไฟตอนตีสาม ตอนนั้นก็เหนื่อยมากขับรถทั้งคืนเพราะว่าก่อนนั้นก่อนหน้านั้นก็ได้มีการถ่ายหนังกันมาก่อนคือตัวตัวพี่เองเนี่ย ไปแสดงหนังของอาหลองมาก่อน
ครับ
พอ แสดงเสร็จตอนเย็นเสร็จปุ๊บก็ขับรถตีไปเชียงใหม่เลยก็พอพอไปถึงเชียงใหม่ก็เช็คอินที่โรงแรมรถไฟที่ว่านี้ ไม่ไม่ได้ทันวางกระโปรงกระเป๋าคือลูกน้องเป็นคนหิ้วกระเป๋ามาด้วยแล้วก็เปิดประตูห้องก็กระโดดขึ้นเตียงนอนเลย พอนอนเสร็จปั๊บ ก็ หลังจากนั้นก็ ยังไม่ทันเปิดไฟในห้องนะต้องบอกให้ก่อน
ครับ
ก็กระโดดขึ้นเตียงไปนอนแล้วเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงลูกน้องก็เก็บของเก็บของพอเก็บเก็บไปเก็บมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราหลับไปแล้วอ่ะ
ครับ
พอหลับหลับเสร็จก็ฝันทันทีเลยแต่ความที่เราฝันนี่เรานึกว่าเราเรากำลัง ครึ่งหลับครึ่งตื่นนึกออกไหมนึกว่านึกว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงๆในในความฝันเนี่ย พอมองไปรอบๆห้องห้องมันก็เปิดไฟอยู่พอเปิดไฟเสร็จปั๊บก็ มองไปที่ปลายเตียงก็เห็นพวกกระเป๋ากล้องวางอยู่เห็นเอ่อ เห็นโคมไฟที่ข้างๆข้างขวาหัวเตียงคือทุกอย่างที่เราไม่ได้เห็นมาตอนที่เราเข้ามาในห้องเนี่ยเพราะว่าห้องห้องมันปิดไฟอยู่ใช่ไหมฮะแต่เราเห็นรายละเอียดทั้งหมด แล้วพอหันมามองด้านข้างก็มีแบบตัวผู้ช่วยกล้องก็นอนอยู่เตียงอีกเตียงหนึ่งก็ในในที่ที่มองเห็นนะฮะแล้วเสร็จแล้วได้ยินเสียงหัวเราะขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
ก็พยายามมองรอบๆว่าเสียงมันมาจากไหนปรากฏว่าเสียงมาจากที่ปลายเท้าปลายเตียง ก็รีบมองไปเพราะ
ไฟเท้าพี่
ใช่ฮะพอพอมองไปที่ปลายเท้าเนี่ย
ครับ
เอ่อก็เห็นเด็กสองคนยืนอยู่ใส่ใส่ใส่ชุดไทยนะฮะเป็นเด็กผู้ชายใส่คล้ายๆแบบผ้าโจงกระเบนของไทยสมัยก่อนแต่เสื้อไม่ใส่
ครับ
ผู้หญิงก็เป็นชุดไทยแล้วก็มีปิ่นปักผมทั้งคู่เลย
อือฮึ
แล้ว
เป็นจกหรือเปล่าครับหรือไง
เป็นจุกนะเป็นจุกแล้วมีปิ่นปิ่นอะไรปักแล้วเสร็จแล้ว
อ่าครับ
ก็เห็นภาพนั้นชัดมากแต่ว่าเขายืนหัวเราะและหันไปทางโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
ในความฝันก็เห็นโต๊ะเครื่องแป้งชัดมากแล้วแล้วเด็กเขาก็ได้ยืนผู้ชายก็ยืนกอดอกผู้หญิงก็ยืนธรรมดามองไปทางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มองมองมองพี่ในเอ่อเขาเรียกอะไรรีเฟล็กของกระจกคือไม่ใช่มองผ่านกระจกมาคือไม่ได้มองเราตรงๆเขาก็หัวเราะหัวเราะหัวเราะอยู่นั้นเราก็เอ๊ะ
มองผ่านกระจก เอ่อครับ
เราจะถามว่าเขาหัวเราะอะไรในความฝันเราเนี่ยถามว่าหัวเราะอะไรกันอะไรเงี้ย แต่ยังไม่ทันได้ถาม พอมองมองเขามากๆเนี่ยเขาก็หันมาหาเรา โดยที่แบบ ตัวเขาไม่ได้หันหันเฉพาะหัวมันทั้งสองคนเลยคือแบบหมุนทั้งหัวมาพร้อมกันเลยเราก็ตกใจมากคือ
อืม
เอ่อจะตื่นอะไรเงี้ยเออฝันร้ายละสงสัย พอจะตื่นนั้นมันก็ตื่นไม่ได้แล้วเด็กก็หัวหมุนอยู่เรื่อยๆหมุนไม่หยุดทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วเคยเคยแบบที่ฝันแล้วเราปลุกตัวเองได้ไหมว่านี่เรากำลังฝันร้ายอยู่แล้วตื่นตื่นตื่นแล้วเราก็ตื่นแต่ว่าเที่ยวนี้มันไม่ตื่นรู้สึกมัน
เออ
มันอะไรก็ไม่รู้มัน
มันอยู่ในภวังค์
เออมันมือไม้มันรู้สึกมันหนักไปหมดเลยแล้วขยับขาก็ไม่ได้ขยับแขนก็ไม่ได้ทุกอย่างมันหนักไปหมดเลย
ครับ
<coughs> แล้วแล้วจนในที่สุดเราก็ต้องแบบ เหวี่ยงเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขวนไปทางขวามือ
ครับ
แล้วก็ไปฟาดเอาโคมไฟ เอ่อที่หัวโต๊ะ
ครับ
ตัวหัวเตียงเนี่ย ปรากฏโคมไฟก็แตกกระเด็น
แตกเลย
แตกก็ ตอนที่ตื่นมาโคมไฟแตกเต็มพื้นแล้วก็ลูกน้องมันก็กระโดดขึ้นมาบอกพี่เกิดอะไรขึ้นบอกว่าไม่มีอะไรเราฝันร้าย เออเดี๋ยว แกนอนนี่นะเดี๋ยวฉันจะลงไปนอนรถเขาบอกเฮ้ยพี่พี่ผมไปด้วยคนเขาวิ่งตามลงมาเขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยู่ถ้าเราลงไป
เขาก็กลัวด้วย ครับ
ย้ายไปนอนที่อื่น ปรากฏว่าตื่นมาตอนเช้าก็ตอนนั้นก็ใกล้จะเช้าอยู่แล้วล่ะพูดถึงตีสี่กว่าตีห้าอะไรเงี้ยพอตื่นมาเจ็ดโมงก็ต้องรีบขึ้นไปที่กองถ่ายเพื่อจะไปถ่ายภาพนิ่งให้เขา
อืม ครับ
ก็ขับรถขึ้นดอยไปไปถึงก็สายเพราะว่าแทบจะไม่ได้นอนมัวแต่วุ่นวายเอ่อพอไปถึงที่กองถ่ายเสร็จปั๊บ ก็เจอท่านทิพย์ก็ คุยกันสักพักแล้วก็บอกว่า เอ่อบอกท่านทิพย์บอกว่าคืนนี้ผมขอมานอนกับกองถ่ายดีกว่าไปที่นั่นผมไม่นอนละ
ไม่เอาที่โรงแรมแล้ว
เอ่อแต่ไม่ได้บอกว่าเหตุผลอะไร
เออ
บอกว่าผมผมไม่อยู่ที่โรงแรมผมขอย้ายมากองได้ไหม รู้สึกมันเปลี่ยวๆอะไรไงไม่รู้ว่าไม่เห็นมีคนสักคนเลยที่โรงแรมนั้นมีรถรถของพี่คันเดียวจอดอยู่แขกห้องอื่นมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาบอก
ครับ
เออไม่เป็นไรบีเดี๋ยวยังไงผมจะให้คุณมานอนกับผมที่กองอยู่แล้ววันนี้ที่กองถ่ายอยู่แล้วนะย้ายมาเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นคืนสุดท้ายของโรงแรมรถไฟ เขาพูดแค่นี้
อืม
อืมมันเป็นก่อนที่โรงแรมจะรถไฟจะโดนรื้อลงมานั้นเป็นคืนสุดท้ายแล้วพี่ไปนอนอยู่ที่นั่น เออเราเราได้ถึงแบบเล่าเหตุการณ์ให้ท่านทิพย์ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ตัวพี่เองเนี่ย ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องผีอะไรหรือไม่กลัวไม่กลัวผีคือจะอยู่ในที่มืดเดินในป่าช้าอะไรแล้วแล้วแต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นเรื่องยังไงอะจะเป็นผีหรือก็ไม่ใช่ไม่เชิงเออเป็นความฝันก็แบบมันแปลกมากที่เราไม่เคยเห็นห้องนี้มาก่อนแล้วอยู่ๆเห็นได้ชัดเจนมากคือตอนที่เข้ามาที่บอกที่เน้นบอกว่าห้องห้องมันปิดไฟอยู่เนี่ย
เออ
แล้วเราเราเห็นห้องนี้ได้ไงแปลกมาก
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่ประสบมากับตัวเองเนี่ยแหละครับเรื่องนี้ครับ
อืมก็แปลกนะครับเพราะว่าแต่เวลาพี่ตอนพี่นอนพี่มีการไหว้อะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีเพราะเพราะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธอะไรอยู่แล้วเป็นเป็นคริสต์
อ๋อเป็นคริสต์ด้วยก็เลยความเชื่อถือตรงนี้ก็น้อยลงไป
ฮะแล้วก็ไม่ได้ฮะ ไม่ไม่มีไม่ไม่มีการไหว้ไม่อะไรสิ้น
อืมผมว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกครับเพราะว่าผีมันเด็กไทย
ใช่ใช่แล้วแล้วพอ
ทั้งชายหญิงเลยครับ
ช่องชายกับผู้หญิงแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละ ท่านที่บอกว่าเนี่ยคืนสุดท้ายของของโรงแรมรถไฟยังไงก็ต้อง
คืออะไรครับคือสุดท้ายของโรงแรม
คืนสุดท้าย ที่จะเขาจะให้ประชาชนเข้ามานอนเขาเขาจะปิดโรงแรมแล้วรื้อแล้วไงทุกวันนี้ไม่มีแล้วโรงแรมไฟทุกวันนี้ก็ทุบทิ้งไปแล้ว
อ๋อ มิน่าเลยไม่มีคนอยู่
อ่า
แล้วมีคนต้อนรับไหมครับ
มีอยู่คนเดียวทั้งโรงแรมมีอยู่คนเดียว
อุ้ยทำไมเขาเอาเรียกโรงแรมนั้นให้เราครับ
มันใกล้กองถ่ายที่สุดเออแล้ว
อ๋อโรงแรมรถไฟนี่คือพี่ไปนอนในคืนสุดท้ายที่เขาจะรื้อแล้ว
คือ ใช่เขาจะรื้อแล้ว
ถ้ารู้ทีแรกจะนอนไหมครับ
ก็คงไม่อะมั้ย
รู้ทีแรกคงไม่ครับเออผมว่าแปลกนะครับทำไมถึงตั้งคิดว่าจะแยกตัวไปนอนที่อื่นนะครับไม่ชอบความวุ่นวาย
ใช่ไหมเออ อ๋อไม่ใช่แล้วพอดีตอนตอนนั้นมีมี something นิดหน่อยกับเอ่ออะไรอย่างเงี้ยในในในก่องถ่ายอะไรเงี้ยเออ
เอ อ ก็เลยตัดปัญหาที่อื่นดีกว่า
เออฮะ
อืมน่ากลัวครับเพราะจะเจออย่างนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน
ใช่มันมันก็เออเป็นเรื่องราวที่แปลกพอเล่าให้ให้กับท่านที่ฟังเขาก็แบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าเออ คือแลกกันเลยครับเขาบอกผมจะให้คุณนอนคืนสุดท้ายทำไมเหรอมีอะไรเหรออะไรเงี้ยเราถึงได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังไง
พี่นับถือคริสต์ใช่ไหมครับ
นับถือคริสต์
แล้วทางคริสต์เนี่ยมีมีการมีเรื่องเกี่ยวกับพูดผีอย่างนี้ไหมครับ
ก็มีอย่างที่เราเห็นในหนังในอะไรเงี้ยก็มีมีประมาณนั้นนะก็มีแบบพวกผีในเอ่อที่อังกฤษก็เราเชื่อเรื่องที่ Tower of London ที่เก็บพวกสมบัติของพระราชินีอลิซาเบธพวกมงกุฎของเขาที่นั่นน่ะ
ครับ
ที่นั่นเขาก็เชื่อว่าถ้าใครเขาให้ให้เขาให้พนันเลยนะว่าถ้าเกิดใครสามารถนอนได้คืนในนั้นนะเขาจะได้เงินไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่เยอะเหมือนกัน ที่ที่ Tower London
อืม คือมันคือมันอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นผีแต่เขาเรียกว่าเฮี้ยนหรืออะไรของของทาง
ใช่เฮียนใช่
ทางคริสต์นะครับ
ใช่
อืมก็น่ากลัวครับไม่ทราบตอนนี้พี่บีมีผลงานอะไรบ้างครับ
เอ่อตอนนี้มีอ่าเพลงผีบอกนะครับ
อ๋อเพลงผีบอก
ใช่แล้วก็เอ่อ
รู้สึกมีช่วงก่อนเนี่ยผมได้สัมภาษณ์คุณแนน คุณแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ไป
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับเขาบอกเข้าถึงเข้ากับรายการช็อกมาก
อ่า
นะฮะแล้วพี่เล่นเล่นเป็นอะไรครับ
นี่เข้ากันเลย พี่เข้าเป็นคนที่ยิงคนแล้วก็ให้กลายเป็นผีได้ คือยิงยิงเอ่อคุณออฟพงษ์พัฒน์แล้วก็เขาก็กลายเป็นผีที่มาของเพลงผีบอกเนี่ย
โอ้ อืม
อืม
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับละคร
เอ่อมีเรื่องมิติใหม่หัวใจเดิมเรื่องนั้นพี่เล่นเป็นผีเองเลย
โอ้
มีแต่ผีๆทั้งนั้น
เออนะ
สัมภาษณ์ทุกคนแล้ว มิติ
เข้ากับ The Shock พอดี
เข้าเข้ากันเลยมิติใหม่หัวใจเดิมก็เอ่อจะฉายใน ช่องเจ็ดนะจะฉายช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดนะครับ
เร็วๆนี้ครับแต่ยังไม่ทราบเมื่อไหร่ที่ on air
เอาเป็นว่าถ้าพี่มีการถ่ายแล้วก็มีเรื่องราวอะไรเงี้ย ผมขออนุญาตมาเก็บสัมภาษณ์พี่ต่อแล้วกัน
เออครับได้ครับ
นะครับก็ ช่วงพี่อยู่ในช่วงของร้อยเรื่องช็อกกับกองก๋อยจะเป็นคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับดาราพี่
อ๋อ
นะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากครับยังไงก็ขอให้ละครของพี่ที่
ได้ครับ
on air แล้วใช่ไหมฮะพี่ที่บอก
ครับกำลัง on air อยู่ครับ
ครับก็ขอให้มีผู้ฟังเยอะๆเอ้ยผู้ชมเลยครับแอบผมติดรายการวิทยุขอมีผู้ชมเยอะๆเรตติ้งสูงๆแล้วกันขอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ช่องห้า ครับ โอเค ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับแล้วนั่นก็เป็นหนึ่งเสียงของดาราหนุ่มรูปหล่อนะครับมีเคราหนวดเครา คลึ้มนะครับแต่หล่อครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามนะครับเพลงผีบอกนะครับที่คุณ บีเป็นคนยิงพระเอกตายนะครับ ฝากทีมงาน The Shock และฝาก แฟนๆ The Shock นะครับติดตามด้วยนะครับส่วนถ้ามี อะไรเกิดขึ้นผมก็จะสัมภาษณ์คุณบีมาให้ฟังกันอีกนะครับว่าระหว่างที่ถ่ายเพลงผีบอกและอีกเรื่องนึงเนี่ยนะครับที่กำลังจะถ่ายทำเนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์อะไรตื่นเต้นน่ากลัวก็จะนำและเก็บกลับมาเล่าให้กับชาว The Shock ได้ฟังกัน วันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับกลับมาติดตามช่วงผมร้อยเรื่องช็อกก๊อฟกองก๋อยได้ใหม่ในรายการ The Shock ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ททบห้า Radio ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ